สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่สวนส้มนะคะ ที่ อ่า บ้านสบป่องนะคะ อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน วันนี้เรามาเยี่ยมชมสวนของใคร เดี๋ยวเราลองไปพบกับเจ้าของสวนกันนะคะ
ครับสวัสดีครับผม ผมชื่อวิจิตรสุภาพวิโรจน์ครับผมผมอยู่ ตำบลสบป่องอำเภอปางผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผมทำไร่อยู่สวนเขตติดต่อหมู่หนึ่งกับหมู่สองตอนนี้ผมปลูกพืชมาแปดปีแล้วครับ ปีที่แปดทุกรู้สึกว่าปีนี้ผมผลิตดีกว่าทุกปีเนาะ
ปลูกมา แปด ปีแล้วใช้ของเรามากี่ปีแล้วคะ
อ่าขอขอใช้มาปีปีหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ปีหนึ่งคือเนี่ยผมสังเกตเห็นว่าต้นต้นเนาะ ใบต้นต้องเรื่อยๆยาตัวนี้ยังไม่เราไม่ได้ใช้แต่ดูส้มก็ว่ายังก็แต่แล้วต้นแกสมอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ตัวนี้มันก็ใบเขียวแล้วก็ต้นก็สมบูรณ์ขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
ว่าดูเนี่ยผลผลิตก็ว่าปีนี้ก็ยัง ยังครึ่งหนึ่งเนาะยังไม่เสร็จเนาะยังไม่พูดว่ายังเก็บไม่เก็บ
อือฮึยังเก็บ ยังเก็บไม่หมด ส้มทั้งหมดเนี่ยกี่ต้นคะ ที่ปลูกเนี่ย
อ่าที่ผมปลูกมาเรื่อยๆเนาะว่าที่ปลูกก่อนเนี่ยได้ผลผลิตมาประมาณ
ค่ะ
อันนี้ห้าเจ็ดปีแปดห้าร้อยต้นขยายขั้นฟันน้อง
ค่ะ
แล้วก็พันเอ็ดแล้วขั้นน้องก็เจ็ดร้อยรวมแล้วเราทั้งหมดก็มีอยู่ สองพันหนึ่งร้อย ต้นครับแต่ทีนี้ผมดูแล้วรู้สึกว่ารายได้เนี่ยจะได้จะมากกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วผมดูแล้วต้นกดสมนะรายก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่อย่างเงี้ย
ค่ะ อาเก็บไปแล้วถึงครึ่งหรือยังคะ
ครึ่งหนึ่ง
อ่า ครึ่งหนึ่งแล้ว ไปเท่าไรแล้วคะตอนเนี้ย
ตอนนี้ได้สองแสนห้าแล้วครับ
<chuckles> สองแสนห้า ใช่ไหมคะ แต่ก็ยังมีรุ่นหลังอีกใช่ไหมคะที่ที่กำลังอ๋อ
มีมีรุ่นหลังรุ่นสองยังมีอยู่
รุ่นสองยังมีอยู่
อ่า
ปุ๋ยทางดินน่ะค่ะ ใช้อะไรบ้างคะ
แล้วผมก็ลดลงมาเนาะตอนตอนแรกๆผมก็ยังไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าปกติผมใส่เดือนละขาหนึ่ง
ค่ะ
แต่ตอนนี้ใช้ตัวนี้มาใช้แล้วเราก็ลดลง สี่สิบห้าวันขาหนึ่งสี่สิบห้าวันขาหนึ่ง
อืม
ผมยังก็ไม่ไม่ค่อยแน่ใจว่าเท่าไหร่มันจะได้ดีไหมยังไงผมผมยังไม่รู้ใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมรู้แล้วปีหน้าผมจะสองเดือนสามเดือนใช้ขาหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ <chuckles> หลังจากใช้ของเราแล้วเนี่ย พวกแมลงเอย หรือเชื้อราอะไรพวกเนี้ยค่ะ มัน มันเป็นไง มันลดลงไหมคะ หรือว่า
อันนี้ก็ดูแลเพี้ยวไฟเนาะไอ้มีโรคมีหลายอย่างเนาะไรแดนเพี้ยวไฟเนาะและไอ้หนอนชมใบแต่หนอนชมใบก็ไม่ค่อยเห็น
ค่ะ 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 ค่ะ
ไรแดนมันก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าเราก็ป้องป้องกันสิบวางค้ามหนึ่งเนาะ
อา ไรแดง
เออ ตอนแรกๆก็ส้มต้มมาส้มเนาะมันก็อย่างจีนนี่เขาบอกว่าจีนนี่กะแล้วทำอะไรก็ไม่หายมันก็ก็จะ
ค่ะ อืม
ฟันทิ้งแล้วผมอ่ะ แล้วมาปลูกซ่องก็ใต้ต้นอ่ะหลายต้นแล้ว
อือฮึ
แล้วพอดียาตัวนี้ใช้ไปแล้วมาสามครั้งสองแต่มาสามครั้งมารู้ตัวว่ามันจะ ไอ้ใบมันจะเขียวขึ้นเนาะแต่ย่อมาอย่างเงี้ยโอ้เราว่าเอาที่ปลูกซ่องมาแล้วเอาของออกเราไปปลูกที่อื่น เลยเลยไม่ได้ตัดทิ้ง
อืม อืม
ไม่งั้นเราตัดทิ้งช่วงนี้เราตัดทิ้งหมดแล้วเนี่ย
แต่ <chuckles>
ใบเหลือนหมดเลย
อืม
อยู่ไม่ได้เพราะว่าดูแล้วมันก็ เปลืองยาเปลืองปุ๋ยปุ๋ยเนาะเลยไปดูว่าเอ้ยไม่ไม่ได้แล้วว่าอย่างนั้นเลยตัดทิ้งดีกว่าฮะแล้วปลูกส้มดีกว่าเออพอดียาตัวนี้มาเจอแล้วทำทำพี่ๆมานั่นนะให้เราเนาะส้มเนี่ยตัวนี้อาโตซานตัวนี้ใช้ผมไปอยู่ดีมากนะถ้าอยากจะใช้ก็มาร่วมกันใช้ได้แล้วตอนแรกเราก็ไปปรึกษาดูลองไปสักประมาณ
อ๋อ อืมอืม อืม
สิบชุดลองดูอีกทีหนึ่งก็ใช้ไปแล้วรู้ผมเราเราก็สั่งทีหนึ่งแล้วพอดีเราก็รู้จักพี่ๆเนาะแล้วก็ขอเบอร์มาก็โทรสั่งโทรสั่งเขาแล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยยาตัวเนี้ยถ้าใครไม่ลองไม่รู้
อืม
ทุกคนต้องลองใช่ไหม
อืม
อ่าผมเนี่ยลองมาแล้วรู้สึกว่าเยี่ยมมากดีมากผม
รู้สึกมั่นใจแค่ไหนขนาดไหน
ผมเนี่ยดูแล้วนะในปีใจปีแรกนะผมว่าคิดว่าไม่เกินแปดสิบ
ค่ะ อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะไม่ถึงร้อยนะเพราะว่ายังไม่รู้เต็มที่เราไม่ได้ใช้กันมาเป็นปีเนาะ
ค่ะ อา ค่ะ ๆ ค่ะค่ะเข้าใจ
อ่า ถ้าปีนี้เราพอ
<chuckles>
ใช้ปีปีนึงก็อาจจะเกินร้อยเพราะนอกจากนี้หาอะไรอย่างนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่า
ค่ะ
ยาเนี้ยตัวนี้ดีมาก ใช้แล้วคุ้มค่า
อืม แล้วอย่างฮอร์โมนที่ต้องใช้นี่คือลดลงไปไหมคะ มีลดอะไรอีกไปบ้างที่พอใช้ของเราแล้ว ที่ ที่ไม่ต้องไปสิ้นเปลือง
มี มีครับอาหารเสริมเนาะ ไข่เซตบนร่องก็มีหลายอย่างเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไข่แมนพวกนี้อะไรมีชื่อจำชื่อไม่ได้มีหลายอย่างเนาะตอนนี้เราไม่ใช้ตัวนั้นละเราใช้ตัวนี้อย่างเดียว
ค่ะ
ผ่านตอนที่ผ่านมาใช่ไหมอ่าที่เราเมียไม่ได้เจอยาตัวนี้
ค่ะ ใช่ๆ
อ่า คือยังไม่ได้เจอตัวนี้ผมก็พยายามเนาะหาซื้อตังในร้านเนาะ ทีหนึ่งก็เจ็ด เจ็ดพันแปดพันเดือนหนึ่งก็สองหมื่นห้าไม่อยู่ผมคิดแล้วสองหมื่นห้าไม่อยู่
อืม อืม อืม
ทำปุ๋ยทานยาไม่อยู่สองหมื่นห้า ผมตีเฉลี่ยดูแล้วปีหนึ่งมันตกอยู่สองแสนห้า อาจจะเผยไปสามแสนก็ได้
อืม อืม สามแสน
แต่ตอนนี้ผมดูแล้ว ประมาณแสนห้า ต้นทุนผมลงออกไปเนี่ยมันก็ดูแล้วมันก็คุ้มค่าอยู่
อืม อ๋อที่ แล้ว ส เอ่อ ใน ในส่วนของวิธีใช้เนี่ยค่ะ ที่ตอนนี้ที่ใช้อยู่ใช้แบบไหนคะ?
คือผมใช้เขาแนะนำมาเนาะสองสองซองต่อเนี่ยห้าถัง
ค่ะ อา ห้า ถัง
ห้าถังใส่ไป
อ่าน้ำ พัน ลิตร
พันลิตร
ค่ะ
อ่า
แล้วตัวนี้จะเป็น อ่า ไคโตซานแบบผง
ครับ
ก็คือเอาไปละลายน้ำก่อนหนึ่งลิตรใช่ไหมคะ
เอาละลายพ่นใช่คนโคมน้ำก่อนให้ใส่ใส่ถังแล้วให้โคนให้ละเอียดแล้วก็ใส่ถังใหญ่
อา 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 ใส่ถังใหญ่
อ่า
อา
ฉีดพ่นไปอย่างนี้เนาะข้างบนก่อนแล้วข้างล่างฮะข้างในเขาศอกอะไรอย่างนี้ให้มันทั่วไประยะเวลามันก็ประมาณนั้นเด็ดเด็ดร้อนขีดไม่ได้ตอนเช้าแล้วกันตอนเย็นๆตอนแรกผมก็เจ็ดวันครั้งหนึ่งที่ผ่านมาก็สิบวันครั้งหนึ่งสิบวันครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ อ่า สิบ วันครั้งหนึ่ง
อ่า
อืม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่วิจิตรมาก
ครับสวัสดีครับ
ๆ ค่ะ ที่เปิดสวนส้มสวย ๆ นะคะ ที่ให้เรามาเยี่ยมชมในวันนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ นี่คือ เกษตรกรตัวจริงเสียงจริงนะคะ ที่เป็นเจ้าของสวนส้ม เป็นมืออาชีพนะคะ อันนี้ไม่ใช่มือสมัครเล่นเนาะ แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ World Plant สารเพิ่มประสิทธิภาพ และก็ไคโตซานคู่หูมหัศจรรย์ของเรานะคะ ซึ่งจะสามารถช่วยลดต้นทุน แล้วก็ช่วยเพิ่มผลผลิตได้นะคะ แล้วก็ไม่มีสารพิษ เจือปนเพิ่มผลกำไร เกษตรกรรมไทยยั่งยืน นี่ก็คือสโลแกนของเรานะคะ แล้วก็ ทางบริษัทเนี่ยค่ะก็มีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้ได้ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้มาช่วยดูแลเกษตรกรของเรานะคะ ซึ่งจะทำให้เกษตรกรไทยมีความยั่งยืนและก็อายุยืนด้วยนะคะ เพราะของเราจะเป็นชีวภาพ
ครับขอบคุณครับใช่ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อย่าลืมนะคะว่าตอนนี้ของเราเนี่ยค่ะ ซองของเราเปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่แล้วนะคะ เก๋ไก๋ใช้ไรกว่าเดิม แต่คุณภาพของเรายังเหมือนเดิมนะคะ
นี่ไงครับ
ค่ะ
สารเพิ่มประสิทธิภาพสูตรไอออน
นี่แหละค่ะ ค่ะ
เวอร์เพนโอ้ย
อ่า คู่หูมหัศจรรย์ค่ะ เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยเห็นไหมคะ หรูหรูเรียบหรูดูเก๋เออ
นี่ครับ หลังจากใช้นั่น ผมแอบเดินไประหว่างที่ท่านลอง สอบถามได้เห็นข้อมูลว่านี่ใช้จริง
ค่ะ
รวยจริง โอ้โห มีเงินเป็นแสนๆเจ้าพระคุณพอวิจิตรตะการตาเหลือเกิน
อืม
นี่ส้มก็วิจิตรตะการตาตามชื่อเจ้าของเลยโอ้ยงามไหมครับท่านรอง
ค่ะ โอ้ แต่แต่เนี่ยค่ะ
นี่คนละลูก คนละผล
สวยมากเลย
คนละผล
อาจารย์ต้องชิมให้ดูไหมคะเนี่ย
สวยเนาะ
มันต้องชิมสิครับผม
เราต้องชิมเลยนะ
อ่าชิมดูชิมดู
รสชาตินี่มันไม่ธรรมดาแล้วครับท่านรอง
อ่าชิมดูเลย ชิมเลย ชิมเลยค่ะ
นี่นี่นี่ปอกโอ้โหกลิ่นส้ม
อือฮึ
หอมอ่ะเมื่อก่อนดมผิวส้มไม่กล้าดมนะ
อืม
นี่ดมแล้ว
กลัวใช่ไหม
แน่นเนาะ
หอมอ่ะ
กลัวยากลัวสารพิษเหรอ
กลัวยาดิ
<laughs>
นี่
<laughs> ดมแล้วก็สลบไปเลย
สลบแล้วนี่
อ๋อ
ตัวนี้เราไม่กลัวแล้ว
อุ้ยนี่ ไม่กลัวนี่กลิ่นส้มเป็นส้มเลยนะลอง
เอาไม่กลัวละ อืมอือฮึ
ใช่
ชิมดิ
อืม
อืม
<laughs>
อือฮึ
โอ้ย นี่ได้กลิ่นไปถึงช่างภาพเลย
อุ้ยหวานมากเลย แต่ปกติจริงๆส้ม
เนี่ย
ส้มสายน้ำผึ้งเนี่ยมันจะต้องออกรสเปรี้ยว
ใช่
อมเปรี้ยวกว่านี้อ่ะ
ครับ
แต่อันนี้มันหวานอ่ะ มันหวานเลยนะเนี่ย นี่ นี่ไม่ต้องลืมต้นเลยนะเนี่ย
ใช่เพิ่งเก็บมาใหม่แล้วสดๆเลยนะ
อืม เก็บใหม่ๆอ่ะคือหวานค่ะ
อืม
อันนี้คือหวานมากเลยนะคะ
เนี่ยผมเข้าไปรื้อสวนเขาแล้วนะ
อืม
ได้มาแต่ละลูกละลูกเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยแล้วถ้าลองดูสิเนี่ยนะมันแน่นมันเต็มสีโอ้โหท่านพูดแล้วน้ำลายไหลจำเป็นแล้วเหรอครับ
ดูสีดูสี อืม
ต้องกลบน้ำลายเดี๋ยวนี้ด้วยส้มที่สบปอง
นี่สดปัง
อ่าโดยพี่วิจิตรเรียกว่าสุดยอดจริงๆรสชาติแต่คราวหน้าสวนหน้าท่านรองแหม่มจะพาทุกท่านไปไหนพร้อมกับมิสเตอร์เกษตรนะครับมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนอยู่กันมีความสุขทั่วหน้าจะพาทุกท่านไปสวนไหน
อืม อืม หวานหวาน
ติดตามนะครับติดตามการปะไปกินส้มสวนอื่นเฮ้ย
อืม หวานมาก หวานมากเลยอ่ะอืม
ผักก็ได้ผลไม้ก็ได้เยอะแยะมีหมดใช้นี่รับรองรวยรวย
ลูกนี้ก็ปอกกินเลย
ใช่
รับแล้ว
ค่ะ งั้นก็อาจารย์ลาก่อนค่ะ
ลาก่อนเหรอ เอาลา
สวัสดีค่ะ อืม